สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นบทที่ สาม กราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้น โดยที่เรื่องแรกก็คือคู่เป็นเรื่องของคู่อันดับ แล้วก็กราฟของคู่อันดับนะครับ ก่อนที่จะไปรู้จักคู่อันดับเนาะ เรามารู้จักการระบบพิกัดฉากก่อนนะครับ การใช้กราฟแสดงก็คือเป็นการใช้กราฟเนาะแสดงความสัมพันธ์โดยเราจะเขียนเส้นนะครับ แทนจำนวนในแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับ ให้ตัดกันเป็นมุมฉากแบบนี้นะครับโดยที่ตำแหน่งตรงกลางนะครับ ตำแหน่งที่จุดตรงนี้นะครับ จะเป็นที่จุดศูนย์นะครับ หรือว่าเป็นจุดกำเนิดนั่นเองอ่าจะมีแกน x แล้วก็แกน y นะครับ โดยที่แกน y จะเป็นแนวตั้ง แกน x เป็นแนวนอน ตรงกลางคือเลขศูนย์ เรียกว่าจุดกำเนิดนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นเส้นจำนวนนะครับอ่าตรงกลางเป็นเลขศูนย์เนาะ แล้วทีนี้ฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางขวานะครับ ก็จะเป็นจะเพิ่มหนึ่ง สองนะครับ จะเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ ก็จะเริ่มเป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสามอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ ลบสี่ โดยที่ช่องตรงนี้นะครับ จะต้องเท่าเท่ากันนะครับ จะต้องมีขนาดเท่ากัน อ่า อันนี้คือแกนนอนเนาะ ก็คือเป็นแกน x นะครับ แล้วก็แกน y คือแกนตั้ง แกนตั้งนะครับ ด้านบนจะเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ หนึ่ง สอง สาม เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อ่ะ สี่ ห้า นะครับ อ่ะ ส่วนด้านล่างเนาะก็ติดลบนะครับ เป็นลบหนึ่งนะครับ ลบสอง ลบสาม อ่า ลบสี่ ลบห้า อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือการเขียนตัวเลขใน ใน อ่า ใน อ่า ในระบบพิกัดฉากนะครับ ในเส้นแกนทั้งสองแกนนะครับ แกน x และก็แกน y อ่า อันนี้คือการเบื้องต้นในการวาดกราฟนะครับ จะต้องสร้างตรงนี้ให้ได้ก่อน โดยที่ช่องตรงนี้นะครับ จะต้องเท่ากัน จะทำให้กราฟที่ได้นะครับ มีความสวยงาม แล้วก็มีความสมบูรณ์ตรงมากที่สุดนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ เรื่องของคู่อันดับ คู่อันดับคืออะไรครับ คู่อันดับคือสัญลักษณ์ที่เราเขียนอยู่ในรูปวงเล็บแบบนี้ครับ จะมีตัวเลขอยู่สองตัว ในที่นี้ก็จะแทนเป็นตัว x กับตัว y เนาะ นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนใดๆนะครับ ติดลบก็ได้ เป็นบวกก็ได้ ศูนย์ก็ได้ เป็นทศนิยมก็ได้นะครับ โดยที่เราจะเรียก x y ตัวนี้นะครับว่า โดยที่ x นะครับ เรียกว่าคู่อันดับ x y นะครับ โดยที่ x นะครับ จะเป็นตัวเลขที่อยู่บนแกน x ก็คือตัวแรกนะครับ อยู่บนแกน x ตัวที่สองอยู่บนแกน y นะครับ อย่างเช่นนะครับ อ่า อย่างเงี้ยครับ ลบสิบ อ่า สิบ หนึ่งกับสิบ อย่างเงี้ย เราก็จะอ่านว่าคู่อันดับ หนึ่ง สิบ นะครับ โดยเลขหนึ่งนะครับ จะแทนตัวเลขที่อยู่บนแกน x แล้วก็เลขสิบ จะแทนตัวเลขที่อยู่บนแกน y อ่ะ ทีนี้กราฟของคู่อันดับคืออะไรกราฟของคู่อันดับก็คือเราจะเอาตรงนี้นะครับหนึ่ง สิบอย่างเงี้ยนะครับไปวาดไปเขียนเป็นจุดอยู่บนอยู่ในเส้นกราฟนี้นะครับอยู่ในระบบพิกัดฉากนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ P เป็นจุดจุดหนึ่งบนระนาบที่เป็นกราฟของคู่อันดับ x y นะครับโดยที่ P มีพิกัดพิกัดหรือว่าคู่อันดับนะครับเป็นพิกัด x y อย่างเช่นถ้า P มีพิกัดเป็นลบสอง สามนะครับเราจะเขียนแทนด้วย P แล้วก็ตามด้วยวงเล็บลบสอง สามก็คือคู่อันดับที่สอง สามนะครับแล้วทีนี้อ่ะเราไปดูการเขียนคู่อันดับจะเขียนยังไงนะครับเออเขียนกราฟของคู่อันดับอ่ะเบื้องต้นครับเราก็จะมีกราฟแบบนี้เนาะให้นักเรียนนะครับเอาเขียน อันนี้นะครับที่ครูแจกไปแล้วในใบงานนะครับให้เรียนตัดแล้วก็แปะลงในสมุดของนักเรียนนะครับเขียนไปเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นครับ อ่ะอันนี้คือแกนแกนแกนตั้งคือแกน y แกนนอนคือแกน x นะครับเราจะมาเขียน อ่า ตัวเลขก่อนนะครับตรงนี้คือศูนย์นะครับแล้วก็เป็น อ่าหนึ่งนะครับสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดอ่าฝั่งนี้เป็นลบครับลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ ลบห้าลบหกลบเจ็ดลบแปดแล้วก็ด้านบนนะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ อ่ะ โอเคครับด้านล่างนะครับเป็นลบเนาะลบหนึ่ง ลบสองลบสาม อ่าลบสี่นะครับลบห้า ลบหกลบเจ็ด ลบแปดอย่างนี้นะครับอ่ะถ้าใช้กระดาษกราฟอันนี้นะครับที่ครูแจกไปนะครับมันจะได้พิกัดจุดจะได้อ่าจะได้ช่องที่เท่ากันนะครับให้ได้เห็นช่องทางนี้เลยอ่ะอันแรกครับจุดศูนย์ศูนย์อ่าจุดศูนย์ศูนย์อยู่ตรงไหนนะครับครูขอใช้เป็นปากกาแดงแล้วกันนะครับจุดศูนย์ศูนย์ก็คืออยู่ตรงนี้ครับศูนย์ศูนย์ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ก็คืออยู่ตรงนี้ อันนี้คือจุดศูนย์ศูนย์นะครับอันที่สองลบสาม ลบสามศูนย์อยู่ตรงไหน x เป็นลบสาม y เป็นศูนย์ครับ x เป็นลบสาม y เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้อ่าอันนี้คือ ลบสามศูนย์นะครับต่อมาสามหก จุดสามหกอยู่ตรงไหน x เป็นสาม y เป็นหกครับ x เป็นสามอยู่ตรงนี้ y เป็นหกเราก็ไล่ขึ้นไปครับ y เป็นหกอ่า y เป็นหกอยู่ตรงนี้ อ่าเพราะฉะนั้นจุดนี้ นะครับจุดนี้ก็คือ สาม หกนั่นเองนะครับต่อมา ลบอ่าหนึ่งลบสี่ y เป็น x เป็นหนึ่ง y เป็นสี่ x เป็นหนึ่ง y เป็นลบสี่ x เป็นหนึ่ง y เป็นลบสี่นะครับ x เป็นหนึ่งอ่า x เป็นหนึ่งอยู่ตรงนี้ y เป็นลบสี่แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงลบสี่อ่ามันตัดกันตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะได้ x เป็นหนึ่งนะครับ y เป็นลบสี่นั่นเอง ต่อมานะครับหมดแล้วยังเอ่ยต่อมา ลบห้าลบสอง x เป็นลบห้านะครับ x เป็นลบห้า y เป็นลบสองก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็คือลบห้านะครับ ลบห้าลบสอง อ่า ต่อมานะครับ ศูนย์ลบเจ็ด ศูนย์ลบเจ็ด x เป็นศูนย์ y เป็นลบเจ็ด x เป็นศูนย์อยู่ไหน x เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้ y เป็นลบเจ็ดก็ไล่ลงมา อ่า ก็จะได้จุด ได้จุดนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ x เป็นศูนย์ y เป็นลบเจ็ดนั่นเอง ต่อมานะครับ ลบเจ็ดลบเจ็ดครับ x เป็นลบเจ็ด y เป็นลบเจ็ด อ่า x เป็นลบเจ็ดครับ ไล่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 ลงมาเรื่อยๆ จนถึงตรงกับลบเจ็ดอ่า ก็จะได้จุดนี้นะครับ อันนี้ก็คือการ อ่า การลงจุดเนาะ หรือว่าเป็นกราฟของคู่อันดับนะครับ อ่า ก็จะได้แบบนี้ อย่าลืมนะครับ x ก่อน ดู x ก่อนนะครับ ดูแนวนอนก่อนแล้วค่อยดูแนวตั้งเนาะ นะครับ x x คือตัวข้างหน้านะครับ อ่า ต่อมานะครับ อ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่ง อันนี้เราจะวาดเป็นรูปภาพนะครับ ก็คืออ่าจงเขียนกราฟต่อไปนี้นะครับ แล้วก็เขียนชื่อไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้ลากเส้นตรง ลากส่วนของเส้นตรงนะครับ เชื่อมจากจุด A ไปถึงจุด J นะครับ ดูว่าเราจะได้เป็นรูปอะไรนะครับ อ่า ก่อนอื่น เราเขียนตัวเลขลงไปในเส้นกราฟของเราก่อน อันนี้คือแกน y อันนี้คือ อ่า แกน x นะครับ เขียนตัวเลขลงไปก่อน อันนี้ให้ดูเลขก่อน อ่ะ อันนี้คุณจะใช้ระยะห่างสองช่องนะครับ อ่า หนึ่ง สองช่อง สอง สาม สี่ อ่า ลบหนึ่ง ต้องเท่ากันนะครับ ระยะห่างตรงช่องนะครับ ต้องเท่ากัน ถ้าห่างสองก็ห่างสองให้เท่าๆกันนะครับ ไม่อย่างนั้นกราฟที่ได้จะเพี้ยนนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า ไม่อย่างนั้นระยะกราฟที่ได้จะเพี้ยนนะครับ สี่ อ่ะ หนึ่งสิ อ่ะ ลบหนึ่งนะครับ ลบสอง ลบสาม ลบสี่ นะครับ โอเค ทีนี้ก็เริ่มลงจุดได้เลย เพราะเราเขียนครบแล้วนะครับ เราก็เริ่มลงจุดได้เลย อ่า อันแรกนะครับ A A เป็น อ่า ทีนี้เราก็มาเริ่มลงจุดได้เลยนะครับ A เป็นศูนย์ y เป็นลบสาม อ่า A เป็นศูนย์ y เป็นลบสาม เอ้ย x เป็นในจุด A นะครับ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสาม x เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสาม x เป็นศูนย์ y เป็นลบสาม เพราะฉะนั้นก็ x เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้ y เป็นลบสาม อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจุด อ่า ตรงนี้คือจุด A เขียนชื่อไว้ด้วยนะครับ จุด A ต่อมา A เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมา B ลบสอง หนึ่ง x เป็นลบสอง y เป็นหนึ่ง อ่า x เป็นลบสอง y เป็นหนึ่ง อันนี้คือจุด B นะครับ ต่อมา เขียนไว้ข้างในดีกว่า อ่า จุด B นะครับ ต่อมาจุด C ลบสาม ลบสาม สาม x เป็นลบสาม x เป็นลบสาม y เป็นสามอ่ะขึ้นมาด้านบนนะครับ อันนี้คือจุด C อ่ะจุด C นะครับ จุด C ต่อมาจุด D ครับลบสอง สี่ครับ x เป็นลบสอง y เป็นสี่อ่า y เป็นสี่ได้จุดอ่าได้จุด D เนาะอ่าได้จุด D นะครับอ่าได้จุด D ต่อมาจุด E ครับลบสี่เอ้ยลบหนึ่ง สี่ครับ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบ y เป็นสี่อ่าอันนี้เป็นจุดอะไรนะ จุด E นะครับ ต่อมาจุด F ศูนย์ สอง x เป็นศูนย์ y เป็นสองได้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ F โอเค ต่อมา G ครับหนึ่ง สี่ครับ x เป็นหนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นสี่อ่าได้จุดนี้ อันนี้คือจุด G นะครับ ต่อมาจุด H จุด H คือสอง สี่ครับ x เป็นสอง y เป็นสี่อ่าได้ตรงนี้ อันนี้คือจุด H อ่าต่อไปตัว I สาม สามครับ ตัว I สาม สาม x เป็นสาม y เป็นสามอันนี้คือตัว I นะครับ แล้วก็เอ่อ J เนาะ J นะครับสอง หนึ่งนะครับ x เป็นสอง y เป็นหนึ่งอ่าตรงนี้คือตัว J อ่าเรียบร้อยแล้ว จากนั้นลองลากซิว่ามันจะเป็นรูปอะไร ลากจาก A วนไปนะครับอ่า A A ไป B อ่า B ไป E B ไป C C ไป E D D E F G H I J อ่าแล้วก็วนกลับมาที่ตัว A เหมือนเดิมนะครับ ตัว A เหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับ ได้ก็จะได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้นั่นเองนะครับ ได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้อ่านักเรียนลองวาดตามดูว่าได้เป็นรูปหัวใจเหมือนที่ครูวาดหรือเปล่า ค่อยๆทำไปนะครับ ตัวแรกคือ x ตัวที่สองคือ y นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนลองวาดเองดูซิว่ารูปนี้นะครับ รูปในข้อนี้เป็นรูปอะไรนะครับ นักเรียนก็เขียนโจทย์ตรงนี้นะครับ ในในกรณีที่มีกระดาษมีกระดาษกราฟแบบนี้นะครับ ที่ครูแจกไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนเขียนตัวหนังสือนะครับ เขียนตัวหนังสือ แล้วก็ไปฉีกเนาะไปตัดนะครับ กระดาษกราฟที่ครูแจกไป แล้วก็เอามาแปะลงในสมุดให้ในข้อนั้นนะครับ แล้วก็ค่อยวาดนะครับ หรือวาดก่อนแล้วค่อยเอามาตัดก็ได้นะครับ ตัดแล้วค่อยแปะก็ได้อย่างเงี้ยนะครับอ่ะอันนี้เหมือนกันนะครับ ข้อที่สามให้ทำเอง อันนี้คือพิกัดจุดนะครับทำในลักษณะเดียวกันกับข้อเมื่อกี้นะครับ ก็คือเขียนลงจุดด้วยแล้วก็เขียนชื่อ หลังจากนั้นก็ลากนะครับ A ไป B B ไป C แล้วก็วนไปจนถึงตัว J แล้วก็กลับมาที่ A ดูซิว่าจะได้เป็นรูปอะไรนะครับ จะได้เป็นรูปอะไร โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมทำทำงานชิ้นนี้ส่งด้วยนะครับ แล้วก็ลองทำดูไว้เจอกันวันนัดส่งงานครับ เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ